การเจียวไข่นี่ ถ้าเอาพริกสดมาใส่ด้วยมันก็สิเป็นเสน่ห์อยู่เด้ เป็นเสน่ห์อยู่ ปรุงแล้ววันนี้ ผู้ใดมือเจียวไข่หมู่บอยหรือ ทหารบ้านนอกบ่าวยักษ์ เป็นผู้ควบคุม control บ่บอย มื้อนี้ก็ มันก็ต้องแซ่บแล้วกินข้าวมื้อนี้ เหตุผลเพราะหยังฮู้บ่ ยักษ์ เหตุผลที่กินข้าวแซ่บมื้อนี้เพราะหยังฮู้บ่
เพราะได้กินฝีมือแม่ทัพครับ
ฮะ
ได้กินฝีมือแม่ทัพครับ
เออนี่มันปากหวานมันปากนี่
<laughs>
เพราะว่า มันสวย กินซ่าก็เลยหิว
ครับ
ใส่พริกนิดนึงเลยครับ ใส่พริกจักหน่อยนึงเพราะมันสิลูกโดดเด้
ครับ
นักรบ นี่แหละครับ แม่ทัพเห็น ลูกน้องเบายักษ์แน่หมู่บอยแน่ หนุ่มทหารบ้านนอกแน่เฮ็ด ก็เลยเห็นเลยอยากแซ่บอยากมากินน้ำมันนะว่าแม่ทัพก็ คนบ้านนอกเนาะ
ครับ
อยู่ไสก็บ่อึดกิน กระป๋อมหมดแล้วไว้แถวนี้ มีบ่บ่ค่อยมีปานใด
บ่ค่อยมีครับ
เพราะว่าปลามันดิบเนาะ ปวดน่ะปลาเป็นตาแซ่บแต่ปานนี้ ชิมดูยักษ์
หวานเจี๊ยบครับ
<laughs> เอาพี่เซิร์ฟ
ครับ
มีกุ้งที่มวลชนนะครับ มวลชนเอามาฝาก ที่บกทบวันนั้นใช่ไหม ชมรมชาวกุ้งของประเทศไทย เอามาฝากเป็นตันเลยนะครับ วันนั้นแม่ทัพไปรับที่บกทบต้องขอบคุณที่ถึงน้องๆแล้วนะครับ กินจักตัวนึงนะแกะ
ครับ
มางวดนี้เขามาให้น้องๆแนวหน้าได้ทานกันเพราะ เป็นขวัญกำลังใจ
หวานเจี๊ยบครับ
เอากินข้าวกินข้าวได้เวลาแล้ว พ่อแม่ยกไป
พ่อแม่ครับพ่อแม่แยกทางกันครับผมอยู่กับยายครับ
อยู่กับยาย
ครับ
ตัวส่งเงินกลับบ้านส่งเงินให้ไป
ส่งให้แม่ครับ
เอ้า
แล้วก็ส่งให้ยายนะครับ
แม่เพิ่นอยู่ไสซุมื้อนี้
อยู่อุดรครับ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นไปอยู่กับพ่อเลี้ยงครับ
มึงย่ายดีเด้อ
ครับ
แม่แล้วก็มีพ่อเลี้ยงอยู่น้ำอยู่ อาหารหลวงไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีอาหารเสริม เติมว่าป่าอุดมสมบูรณ์ได้เนาะ
กินข้าวเหนียวหาอาหาร งูมาถึงตรงเขา
เขาเป็นของฝากเหรอ
ทำอะไรกินนะ โอ้หมก